ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด นะครับสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัส สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่นัทจะพาไปไหนคะเนี่ย
วันนี้นะครับพี่นัทจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมการเดินทางไปดูที่ดินนะครับติดอ่างเก็บน้ำแก้มลิงบ้านหนองเขวานะครับหรือหนองเข้านะครับผม
หนองขวา
หนองขวาวนะครับ
ถ้าเข้าเนี่ยอยู่ชัยภูมิค่ะพี่นัทค่ะ
อื
ด้วยความที่เราขายหลายแปลงนะคะคุณผู้ชมแปลงนี้นะคะจะเป็นที่นาการเกษตรนะคะสิบเจ็ดไร่สามงานเจ็ดสิบตารางวาจะตั้งอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำแก้มลิงบ้านหนองขวาว
ม ขวาว ได้ครับ
ตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา
ใช่ครับ
จริงๆแล้วแปลงนี้เราเคยทำคลิปรีวิวแล้วนะคะมีคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยที่สนใจเนี่ยจริงๆสอบถามมาเยอะนะคะแต่วันนี้ค่ะแม่มาค่ะอยากจะกระชับการตัดสินใจของคุณผู้ชมค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะพี่นัทเพราะว่า
เพราะอะไรคะ
คุณผู้ชมคุณลูกค้าเนี่ยจะถามเยอะมากๆเลยว่าอยู่ใกล้น้ำไฟหรือเปล่าอยู่ใกล้ชุมชนไหมติดถนนคอนกรีตหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะแหม่มจะไปตามข้อมูลที่คุณผู้ชมนะคะแล้วก็หรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยสงสัยอยู่จะได้เห็นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ได้ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขับไปแบบช้าๆเพื่อให้ทางท่านผู้ชมนะครับได้เห็นภาพนะครับการเดินทางนะครับทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดนะครับท่านผู้ชมจะได้เสมือนว่าเดินทางมาชมรับชมด้วยตัวท่านผู้ชมเองเลยนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ แยกนนไทยหรือเขาเรียกว่าห้าแยกนนไทยนั่นเองนะครับผม
ใช่ ห้าแยกโนนไทย
ใช่ครับ
ถ้าตรงไปจะเป็นชัยภูมิ
ใช่ครับผมเนี่ยน้องแมมครับพอข้ามห้าแยกนนไทยมาแล้วนะครับให้ชิดทางซ้ายมือเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ เตรียมเลยนะคะ
เลี้ยวเข้าสู่เนี่ยครับซอยวัดหลวงพ่อฉันนะครับหรือโรงเรียน สายมิตรนนไทยนี่เองนะครับ
โรงเรียนสายมิตรนนไทยหกนะคะคุณผู้ชมเราต้องเลี้ยวมาด้านซ้ายมือวัดบ้านด่านกรงกลางโรงเรียนบ้านด่านกรงกลางหรือชุมชนบ้านด่านกงกลางนั่นเองนะคะถ้าเราตรงไปเนี่ยจะเป็นชัยภูมิถ้าเราไปขวามือก็จะเป็น ขามสแกแสงแล้วก็อำเภอคงนะคะฉะนั้นเลยแยกนนไทยมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายทันทีค่ะ
ได้ครับนี่ทางด้านขวามือก็คือโรงเรียนสายมิตรนนไทยนี่เองนะครับผม
ใช่สายมิตรนนไทยหกนะคะ อ่าเป็นขวามือนะคะจะเป็นโรงเรียนสายมิตรโนนไทยหกนะคะคุณผู้ชมแหม่มก็จะมีที่ดินอยู่ใกล้ๆแปลงนี้อ่าอยู่ใกล้ๆโรงเรียนด้วยอีกหนึ่งแปลงนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการที่ดินอยู่ใกล้กับห้าแยกโนนไทยแล้วก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนสายมิตรโนนไทยทักทายสอบถามได้แต่ตอนนี้ค่ะคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมที่ดิน สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวา ตั้งอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำบ้านหนองขวาว ตำบลบัลลังก์ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา แต่เราจะไปเส้นทางใหม่จากคลิปก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะไปทางโคกสวาย พอถึงโนนไทยปุ๊บเราก็ต้องเลยไปอีกนะคะ จนถึงแยกโคกสวาย แล้วถึงจะเลี้ยวซ้าย ตรงนั้นเนี่ยระยะทางเนี่ยจะไปประมาณ สิบ กว่ากิโลนะคะสำหรับตรงนี้จะใกล้กว่านะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นนะครับ พื้นที่นะครับ ผมเป็น สวนนะครับ
ค่ะ
มะขามเทศนะครับน้องแหม่ม
ใช่ เดี๋ยวเราจะผ่าน
ซึ่งแน่นอนนะครับอำเภอโนนไทยนะครับ
มะขามเทศ
ก็ต้องเป็นมะขามเทศเพชรโนนไทยนั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วอร่อยมากฝักใหญ่จัมโบ้นะคะคุณผู้ชม ด้านซ้ายมือนะคะ เราจะผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลโนนไทยนะคะ จากอ่าเดี๋ยวแม่จะแจ้งคุณผู้ชมนะคะว่าจากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนไทยเนี่ย เราไปแปลงที่ดิน สิบ กิโลเท่านั้นเองอุ้ยพี่นัททำไมใกล้ขนาดนี้คะ
ใช่ครับผม ไกลมากๆนะครับผม
ราคาแบบถูกมากๆเลยนะคะ แปลงเนี้ยแล้วห่างจากอบต.โนนไทยนะคะ แค่ สิบ กิโลค่ะคุณผู้ชม ห่างอบต.โนนไทยแค่ สิบ กิโลนะคะ ตอนนี้เราเดินทางบนถนนลาดยางอย่างดีเลยนะคะ เลี้ยวซ้ายมาจากแยกโนนไทยนะคะคุณผู้ชม จากแยกโนนไทยไปที่ดินเนี่ยประมาณ สิบสอง โลใช่ไหมคะพี่นัทโดยประมาณนะคะ
ถูกต้องค่ะน้องแหม่ม
ประมาณ สิบสอง โล บวกลบนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเราดูพิกัดเป๊ะๆเลยเนี่ยจากอบต.โนนไทยนะคะ ไปแปลงที่ดิน สิบเจ็ด ไร่ สามงาน เจ็ดสิบ ตารางวา จะห่างแค่ สิบ กิโลเมตรค่ะ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยเราผ่านฝายเหรอพี่นัท
ถูกต้องครับน้องแหม่ม
ด้านซ้าย
นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าเขตชุมชนแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า
ค่ะโอเร็วมาก
เส้นทางนะครับเป็นถนนลาดยางไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ แปลงนี้สวยมากๆเลย สวยและเป็นราคาที่ถูกที่สุดที่แหม่มขายอยู่นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะ เป็นแปลงที่สวยและราคาถูกที่สุดที่แหม่มขายอยู่ เพราะว่าถ้าถูกกว่านี้ก็มีค่ะ แต่เป็นที่ไม่ติดทางสาธารณะนะคะ ส่วนแปลงนี้ถูกที่สุดสำหรับติดทางสาธารณะค่ะ และเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะคะ
ว้าวที่แบบนี้นะครับ
เพอร์เฟกต์ไหมคะพี่นัท
สวยๆแบบนี้นะครับ ใกล้ตัวอำเภอโนนไทยนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าใกล้ถนนสุรนารายณ์เลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่าเราเข้ามานิดเดียวเองนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ทางสัญจรเนี่ยสะดวกสบายมากๆนะครับ เป็นถนนลาดยางแบบนี้เลยตอนนี้เราเข้าสู่ชุมชนบ้านด่านกงกลางแล้วนะครับ
ใช่
น้องแมม
ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่นัทตอนนี้นะคะ ด้านขวามือเราจะเห็นวัดด่านกรงกลางนะคะ ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา เราเข้ามาในชุมชน คุณผู้ชมคะ เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินที่ราคาถูกมากๆ จริงๆ ถ้าราคาถูกขนาดนี้นะคะ จะต้องอยู่ห่างไกล ชุมชนเหมือนกัน แต่แปลงนี้แหม่มแหม่มแบบ เขาเรียกว่าแอบบอกดีกว่าว่าใกล้มากใกล้จนคุณผู้ชมอาจจะแบบตกใจในราคานี้ว่ามีอยู่จริงหรอนะคะ
ใช่ครับ
แต่เราขายยกแปลงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะซื้ออ่าไม่ถึงยกแปลง สิบเจ็ดไร่สามงาน เจ็ดสิบ ตารางวา คุณผู้ชมสามารถที่จะ ซื้อเป็นครอบครัวได้นะคะ ชวนครอบครัวนะคะเพื่อนๆนะคะ มาซื้อด้วยกันมาแชร์กันก็ได้ เพราะว่าราคาถูกมากค่ะ
ว้าวมากๆเลยน้องแหม่มครับผม
ว้าวมากคุณผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศของทางไปแปลงที่ดินพร้อมๆกัน ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสวนมะขามเทศหวานเพชรโนนไทย โอ้โหเขาทำสวยมากๆเลยพี่นัท
ใช่ครับเป็นสวนเลยนะครับสองฟากฝั่งทางเนี่ยครับผม
เป็นสวนอันนี้ทำเขาปลูกขายแน่นอนเลย
ใช่ครับน้องแหม่ม
ไม่ได้ปลูกทานเองนะพี่นัทเยอะนะ ปลูกเป็นสวนขนาดนี้
<laughs>
ขวามือนะคะ ก็จะเป็นสวนมะขามเทศหวานเพชรโนนไทย เราอยู่บนถนน เส้นที่เรามาจากถนนสุรนารายณ์เพื่อจะมุ่งหน้าไปแปลงที่ดิน สิบเจ็ดไร่สามงาน เจ็ดสิบ ตารางวาติดอ่างเก็บน้ำนะคะ
ใช่ครับโอ้โหน้องแหม่มครับวันนี้นะครับอ่าตอนนี้ช่วงเวลานะครับอ่าสามโมงนะครับใกล้จะสี่โมงแล้วนะครับเป็นสามโมงห้าสิบสามนาทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็ท้องฟ้าแจ่มใสเลยนะครับ
ใช่ ท้องฟ้าแจ่มใส คุณผู้ชมคะ หากคุณผู้ชมบอกว่า โอ้โห ทำไมแบบว่าถนนแบบกี่เลนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นถนนสองเลนสวนกันได้เลยนะคะ คุณผู้ชม บรรยากาศเนี่ย เอาเป็นว่าถนนเนี่ยค่ะ แล้วก็เสาไฟฟ้านะคะ ผ่านทุ่งนาไปเลยค่ะ เป็นแบบการเดินทางที่ใกล้มากๆ เพราะว่าตอนที่เราไปคลิปก่อนเนี้ย เราไปแยกโคกสวายใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับผม
ใช้ถนนอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นนั้นนะคะ ระยะทางจะประมาณสอง สองเท่ากว่าๆของตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ตรงนี้เหมือนเราลัดผ่านมา แล้วก็จริงๆทางลัดเนี่ยบางทีจะไม่ดี ถ้าถ้าความเข้าใจที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าทางลัดที่จะไปแปลงนี้ดีมากค่ะ
ใช่ครับผม ก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องนะครับอ่า
ค่ะ
YouTube ของเรานะครับ เอ็นดับเบิลยู
ค่ะ
Real Estate เจ็ดแปด นะครับแล้วก็เราลิงก์ไลฟ์สดไปที่
ใช่ค่ะ
Facebook ของน้องแหม่มด้วยนะครับก็อยากให้ทาง
โอ้โห เหรอคะพี่นัท
Facebook แล้วก็ YouTube นะครับได้เห็นนะครับไลฟ์สดนะครับพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ คือเราอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้มีสิทธิ์ในการตัดสินใจพร้อมกันทั่วโลกเลยค่ะ เพราะว่าแบบมีของดีราคาถูกนะคะ แบบก็อยากจะประกาศประชาสัมพันธ์ให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมที่กำลังมองหานะคะ จะได้เห็นว่าอุ๊ยแปลงนี้ขายราคาเท่านี้เองเหรออ่ะตอนนี้นะคะเราเข้าสู่ชุมชนที่สองแล้ว เป็นชุมชนบ้านไร่หมู่ที่เจ็ด ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ใช่ครับว้าวเข้าสู่ชุมชนแล้วนะคร
เลี้ยวขวานะคะเราเลี้ยวขวา ผ่านศาลค่ะ
ับ
สาธุค่ะ ศาลประจำหมู่บ้านนะคะ คุณผู้ชม เราผ่านเป็นหมู่บ้านที่สองแล้ว หมู่บ้านแรกจะเป็นบ้านด่านกรงกลาง หมู่บ้านที่สองนะคะ ก็จะเป็นบ้านไร่นะคะ คุณผู้ชม ฉะนั้นเนี่ยเส้นทางที่เราจะไปที่ดินแสนราคาถูกขนาดนี้ เราผ่านหมู่บ้านทั้งนั้นเลยนะคะ คุณผู้ชม
ถูกต้องครับน้องแหม่มครับ
คือไม่เปลี่ยวนะคะ ตอนนี้เรา
การเดินทางแบบสะดวกสบายเลย
ไปแบบสบายๆ พี่นัทขับช้ามากอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับอยากให้ทางท่านผู้ชมนะครับ ได้เห็นนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับของชุมชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าตรงนี้ใกล้ชุมชนมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมชมในคลิปคุณผู้ชมบอกว่า เอ๊ะทำไมแบบช้าจังเลยแบบไกลมาก
<laughs>
ไม่ได้ไกลนะคะคุณผู้ชมคะจากแยกโนนไทยนะคะ ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรบวกลบนะคะคุณผู้ชม จากอบต.โนนไทยเนี่ยแค่ สิบ กิโลเท่านั้นเอง ตอนนี้นะคะเรามาถึงด้านหน้าวัดสิริบ้านไร่นะคะเลี้ยวซ้ายสาธุค่ะ
บ้านไร่นะครับผม
วัดสิริบ้านไร่อยู่ขวามือให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายไปทางถนนลาดยางเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมเรายังอยู่ในชุมชนบ้านไร่นะคะ วันนี้แบบกำลังจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปชมที่ดิน สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวา จะตั้งอยู่ที่ตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะแบบมีความรู้สึกว่าเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าอยู่ติดกับโครงการแก้มลิงนะคะ อ่างเก็บน้ำบ้านหนองขวาวนะคะคุณผู้ชมเป็นสระน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่เขาใช้สำหรับผลิตน้ำประปาหมู่บ้านนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเสาไฟฟ้าที่คุณผู้ชมสามารถต่อขยายเขตไปใช้ สำหรับแปลงที่ดินของเราได้ค่ะ อนาคตนะคะคุณผู้ชมจะปลูกเป็นบ้านสวน เป็นบ้านพักตากอากาศอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผมก็ทำเลดีมากๆนะครับ พื้นที่เนี่ย
ค่ะ
กว้างขวางเลยนะครับ
ค่ะ
สิบเจ็ด ไร่นะครับ น้องแหม่มสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้แบบ
ใช่ โอ้เกือบยี่สิบเลยนะพี่นะ
เต็มที่เลยนะครับ
แต่ราคาแต่ราคาแบบว่า อ่าประมาณหนึ่งไร่ของที่แหม่มเคยขายอยู่ก็จะเป็นวังไซ วังไซปากช่องเนี่ยค่ะ ราคาราคาของตำบลวังไซหนึ่งหนึ่งหนึ่งไร่เท่ากับแปลงนี้สิบเจ็ดไร่ค่ะ
ใช่ครับ
แอบใบ้แอบใบ้นิดนึง
แอบใบแอบใบใช่ไหมครับ
เผื่อคุณผู้ชมไปชมแบบว่าคลิปรีวิวแปลงตำบลวังไซอำเภอปากช่องที่แหม่มขายอยู่นะคะ อันนั้นจะขายอยู่ห้าไร่สองตารางวา แต่แอบใบ้คุณผู้ชมว่าที่ดินแปลงนี้สิบเจ็ดไร่กว่าเนี่ยค่ะ ราคาเท่ากับหนึ่งไร่ของตำบลวังไซ อ่าซื้อซื้อตำบลวังไซปากช่องนะคะอ่าในช่องของแหม่มเนี่ยแหม่มทำคลิปไว้แล้วได้หนึ่งไร่ แต่ถ้ามาซื้อตรงนี้นะคะ ได้สิบเจ็ดไร่สามงานเจ็ดสิบตารางวา ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะคะว่าอยากจะซื้อไปใช้ประโยชน์อะไรนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือราคาที่ถูกขนาดนี้ค่ะ มีน้ำมีไฟฟ้าอ่ะเราพูดแบบนี้ได้ใช่ไหมพี่นัท
ได้ค่ะเพราะว่า
เพราะว่าน้ำไฟอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะน้องแหม่ม
นะคะ แล้วก็ห่างคอนกรีตนะคะคุณผู้ชม นิดเดียว เดี๋ยวจะดูพิกัดให้คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็จะแจ้งคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเหลือเวลาอีก ห้าจุดสาม กิโลเมตร ห้าจุดสาม กิโลเมตรนะคะ ที่เราจะไปถึงแปลงที่ดินค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ในราคานี้คือการเดินทางไม่ได้ลำบากเลยเนาะพี่นัท
ถูกต้องค่ะน้องแหม่ม
ไฟฟ้าตลอดเส้นทาง แล้วก็ถนนลาดยางตลอดเส้นทาง ตรงนี้ก็จะมีหินคลุกประมาณสักร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะเป็นทางเชื่อมต่อนะคะ
ครับ ถูกต้องค่ะก็เดี๋ยวถ้าเขาทำนะครับก็จะมาเชื่อมต่อตรงนี้เลยนะขึ้นเนี่ยเนี่ยแม่แม่ก็ขึ้นคอนถนนคอนกรีตแล้วนะครับนิดเดียวเองนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่ ค่ะ
ตอนนี้เข้าสู่องค์กเข้าสู่ตำบลคางภูแล้ว
เขาบอกว่า ใช่ ค้างภูก็คือเมื่อกี้เขาจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลค้างภูเขาบอกว่ายินดีต้อนรับ หมายความว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ติดกับค้างภูนะคะ บัลลังก์กับค้างภูเนี่ยเขาจะเป็นเขตติดต่อกัน มีป้ายบอกแล้วนะคะคุณผู้ชมตรงไปบ้านหนองขวาว ตรงไปบ้านหนองแวงของเราจะไปบ้าน
หนองเขวา
หนองขวาว คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ถนนลาดยางเนี้ยไม่ใช่ถนนหลักของเอ่อโนนไทยนะคะ เพราะว่าถนนหลักของโนนไทยเนี่ยคือถนนสุรนารายณ์หมายเลขสองศูนย์ห้า แต่ถนนเนี้ยเป็นถนนเส้นรองเข้ามาจากถนนสุรนารายณ์นะคะ แต่ถนนรองก็ยังดีนะคะเป็นลาดยางใช่
ว่างขวางเลยนะครับน้องแหม่ม
ถูกต้องค่ะพี่นายค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางอยู่ เส้นทางที่จะไปที่ดิน สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวา คุณผู้ชมนะคะจะเห็นเสาไฟฟ้าตลอดเส้นทางนะคะ แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยเขาก็จะมีพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะคะ มีทั้งสวนมะขามเทศหวานเพชรโนนไทยนะคะ มีทั้ง มันสำปะหลังนะคะมีบ้านของคน
แล้วก็ข้าวโพดด้วยนะคะน้องแหม่มพี่นัทเห็นข้าวโพดด้วย
ทั่วไปใช่ใช่มีข้าวโพดด้วยนะคะ ที่เขาทำอยู่ นี่เป็นบ้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นบ้านอยู่อาศัยนะคะ แล้วก็เหมือนเขาจะปลูกแบบต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ตรงต่อไปก่อนนะคะคุณผู้ชม เราก็ตรงต่อไปเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินสวยๆติดอ่างเก็บน้ำ ด้านซ้ายมือนี่พี่นัทพูดถึงข้าวโพดก็มาพอดีเลยนะคะ อ่าพูดถึงข้าวโพดก็มาพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราตรงต่อไปก่อนนะคะคุณผู้ชม
ไปครับ นี
ยังเห็นเสาไฟ่ฟ้าอยู่นะคะตอนนี้
ว้าวนะครับเราผ่านชุมชนมาหลายชุมชนเลยนะครับตรงนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง
นี่เราอยากให้ทางท่านผู้ชมนะครับได้เห็นภาพบรรยากาศนะครับเมื่อท่านผู้ชมซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เสมือนเราอยากให้เสมือนว่าเดินทางมาด้วยกันนะครับเดินทางมาด้วยกันเราก็อยากทำให้ละเอียดที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับแต่เอ๊น้องแหม่มคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
สิบเจ็ดไร่นี่เราจะ เราจะเดินไหวไหมคะน้องแหม่ม
อืมอ่าขอเดินด้านหน้าก็แล้วกันนะคะพี่นะคะ สิบเจ็ด ไร่เนี่ยอาจจะพาคุณผู้ชมไปเดินแบบทุกทุกไร่ไม่ไหวแน่เลยนะคะ เพราะว่าน่าจะวันเดียวไม่พอ
ใช่ครับ
ก็คือเราจะพาคุณผู้ชมชมแนวดีกว่า ชมแนวด้านหน้า
ได้ค่ะ
ซ้ายขวานะคะ โดยประมาณ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะ ต้องการที่จะซื้อและจะเป็นเจ้าของแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยมาดูใหม่ก็ได้นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในหมู่บ้านนะคะ อยู่ในชุมชนนะคะ เมื่อกี้เราผ่านบ้านด่านตรงกลางมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบ้านไร่นะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ผ่านวัดป่าหนองตาล เราผ่านวัดป่าหนองตาลนะคะ เราก็จะใช้ถนนสวน อ่า สวนกันได้สบายเลย ก็คือเป็นถนนสองเลน แล้วก็มีบ้านผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะเป็นชุมชนหนาแน่นนะคะคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะ
หนาแน่นแต่ไม่แออัดนะคะ อ่า ตอนนี้เราอยู่บ้านหนองตาลแล้วหมู่เจ็ดนะคะ เราเข้าสู่บ้านหนองตาลหมู่เจ็ดแล้วนะคะคุณผู้ชม
ชุมชนนะครับน้องแหม่มเนี่ย
ค่ะ
ก็เมื่อกี้เห็นผ่านร้านสะดวกซื้อนะครับของชุมชนนะครับหลายร้านเลยนะครับผม
ค่ะ ใช่ ในก็ผ่านชุมชน คือถนนลาดยางตัดผ่านทุ่งนา แล้วก็เขาก็จะมีชุมชนค่อนข้างเยอะนะคะ
ถูกต้องค่ะ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นที่นานะคะ ติดอ่างเก็บน้ำแก้มลิงนะคะ เป็นโครงการแก้มลิงบ้านหนองขวาวนะคะ ตำบลบัลลังก์ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา อ่างเก็บน้ำนี้เขาใช้สำหรับทำน้ำประปาหมู่บ้านนะคะคุณผู้ชม วิวสวยมากๆเลย เหมือนเราอยู่แบบสันเขื่อนเลยนะคะพี่นัท พี่นัทจำบรรยากาศได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะเราเคยมาแล้วนะคะ
ได้ครับ ลมเย็นๆนะครับตึงๆ
ใช่แต่ว่า ครั้งแรกที่เรามาเนี่ย เราก็มาจากตาม จี พี เอส เลยนะคะ ก็คือเราดูพิกัดจากเลขโฉนดแล้ว แล้วเราก็ดูพิกัดที่เราจะเดินทาง เราก็เลยใช้เส้นทางตรงทางโคกสวาย แต่ว่าตอนนี้ค่ะ พี่นัทเขาสำรวจเส้นทางใหม่นะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราลองไปทางนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าดูแล้วระยะทางแบบใกล้มากๆเลยนะคะ ห่างจากตัวโนนไทยนะคะ คุณผู้ชมประมาณ สิบสอง กิโลเท่านั้นเองนะคะ ประมาณนี้แบบใกล้มาก ตอนนี้เราผ่านมาหมู่
ทุ่งหญ้าทุ่งนานะครับน้องแหม่มทุ่งนา
อ๋อผ่านหลายหมู่บ้านแล้วเนี่ยเขาก็ปลูกข้าว อุ้ยมีนกเยอะมากเลยพี่นัท
ใช่ครับ ก็ดินดีเลยนะครับน้องแหม่มเนี่ยที่เห็นนะครับทุ่ง้นาสีเขียวเลย
โอ ใช่ พี่นัทเขายังปลูกข้าวเยอะเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ทุ่งนาแบบเขียวขจีเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ เรามาใช้ชีวิตยามเกษียณที่โคราชบ้านเองนะคะ อันนี้รีวิว พี่นัท พี่นัทเป็นคนราชบุรี พี่นัทไปอยู่โคราช พี่นัทรู้สึกยังไงบ้างอะรีวิวหน่อย
ก็สบายดีค่ะเดินสะดวกสบาย
สบาย คือกว้างนะคะ ความรู้สึกของพี่นัทเนี่ยคือเขาเขาได้อยู่พื้นที่กว้างๆเนี่ยเขาแบบว่า happy ใช่ไหมคะพี่นัทคือพื้นที่กว้างขวางนะคะสำหรับโคราชนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบเหมือนเรามีที่ดินแบบปลูกต้นไม้อะไรแบบเยอะอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมแบบทำการเกษตร เป็นการออกกำลังกายได้ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือเราแบบผ่านมาแล้วนะเราอ่าปลูกต้นไม้เยอะนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เราไป ตรงอยู่นะคะ ตรงไปอยู่นะคะ ด้านซ้ายมือเขาก็จะมีเพื่อนบ้านมาปลูกบ้านสวนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังเป็นชุมชนอยู่นะคะ เราผ่านอันนี้เขาจะเป็นอบตค้างภูนะคะคุณผู้ชม ค้างภูกับแปลงที่ดินอ่ะจะอยู่ติดกันเลยนะคะ
อืม
ยังเป็นถนนคอนกรีต
คอนกรีตอยู่เลยนะครับน้องแหม่มแล้วก็มีแนวเสาไฟฟ้าเห็นไหมครับน้องแหม่ม
อ๋อ ใช่แล้ว ตอนนี้แบบดูพิกัดนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร อีกประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรจะถึงแปลงที่ดิน คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าราคานี้นะคะ ยังมีคอนกรีตอยู่เลยนะคะ คุณผู้ชม ราคานี้ยังมีคอนกรีตอยู่เลยนะคะ แล้วก็มีเสาไฟฟ้าในระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ยังมีเสาไฟฟ้าและมีถนนคอนกรีตอยู่นะคะ แต่ยังไม่ถึงนะคะ คุณผู้ชมคะอ่ะเดี๋ยวแหม่มขออ่านนี้นิดนึงนะคะ เขาบอกว่าแก้มลิงบ้านหนองขวาวใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ค่ะ
อ่าเขามีป้ายลูกศรบอกว่าให้ไปทางนี้นะคะ แก้มลิงบ้านหนองขวาวค่ะ
นี่เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับพาไปชมนะครับ
ค่ะ โห
แบบละเอียดเลยนะครับสำหรับ
ใช่ พี่นัทคะ
ที่ดินนะครับริมอ่างเก็บน้ำนะครับผม
ขอขอโทษนะคะ บ้านหลังนี้ใหญ่มาก เป็นบ้านแบบสไตล์แบบสวนนะคะ แล้วก็เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ จะถ้าคุณผู้ชมมาเส้นนี้ก็จะเจอบ้านหลังนี้ก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะถึงแปลงที่ดิน เขาจะทำรั้วแบบกว้างขวางมากๆเลย ตรงต่อไปยังเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะคะ
ใช่ครับโอ้โหนี่เข้ามาง่ายๆเลยนะครับเส้นทางนี้ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมนะครับมาจากตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิ่งมาถึงตัวอำเภอโนนไทยนะครับแล้วก็วิ่ง
ค่ะ
มาถึงห้าแยกไฟแดงโนนไทยนะครับก็พอข้ามแยกมานิดเดียวนะครับให้ชิดซ้ายนะครับเลี้ยวเข้าสู่ถนนโรงเรียนสายมิตรโนนไทยนะครับแล้วก็ตรงตลอดเลยนะครับผมก็จะถึงแปลงที่ดินนี้แล้วใกล้มากๆใกล้ตัวอำเภอโนนไทยมากๆใช่ครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ กดจี พี เอสเดี๋ยวเขาพาเรามาเองใช่ไหมคะพี่นัทก็คือตรงเลยนะคะ ตรงง่าย ตรงแบบไม่ไม่ได้แบบหลงแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราใช้ จี พี เอส เนี่ย ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว อุ้ยพี่นัทแบบเห็นอ่าตรงนั้นแล้วค่ะ เป็นอ่างเก็บน้ำแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไว้ขอดูระยะทางคอนกรีตแป๊บนึงค่ะพี่นัท สโลว์นิดนึงนะคะ ตอนนี้โอเค ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะสิ้นสุดถนนคอนกรีตแล้วนะคะ ระยะทางประมาณ สองร้อยหกสิบ เมตรนะคะ จากถนนคอนกรีตนะคะ สิ้นสุดแล้วนะคะ คุณผู้ชมต่อด้วยถนนหินคลุกนะคะ เมื่อกี้นะคะ เราสิ้นสุดคอนกรีตไปแปลงที่ดินประมาณ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ เมตร แต่เราก็ยังใช้ถนนหินคลุกต่อไปนะคะ และคุณผู้ชมเห็นเสาไฟฟ้าใช่ไหมคะ มีเสาไฟฟ้าอยู่นะคะ ในระยะทางตอนนี้คือมีเสาไฟฟ้าอยู่นะคะ เราตรงต่อไปแล้วก็ด้านขวามือมีบ้านคนเนาะนู่นอยู่ตรงนู้นเลยใกล้ๆกันนะคะ
เพื่อนบ้านใช่ครับ
ตอนนี้ยังมีเสาไฟฟ้าอยู่แหม่มดูพิกัดก่อนนะคะว่า ระยะโอ้ยเจ็ดสิบเมตรเท่านั้นเองพี่นัทไม่ถึงร้อยเมตรด้วย
ได้ครับนี่แหละครับพอเสาไฟฟ้านะครับเราก็วิ่งตามเสาไฟฟ้าไปเลยขึ้นสัน
เสาไฟฟ้า ใช่ ใช่ค่ะสันเขื่อนแนวเขื่อน
เขาเรียกว่าขึ้นสัน สันแนวเขื่อนเลยค่ะน้องแหม่ม
ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมขวามือคุณผู้ชมยังเห็นเสาไฟฟ้านะคะอ่ะตอนนี้เขาคือเราจะเขาเรียกว่าอะไรนะเราปักไว้ที่อ่างเก็บน้ำใช่ไหมคะพี่นัทเราก็ถึงแล้วไฟฟ้ายังถึงอยู่ตรงยังไม่สิ้นสุดนะคะคุณผู้ชมยังมีเสาไฟฟ้าอยู่นะคะฉะนั้นเนี่ยระยะทางห่างจากแปลงที่ดินเสาไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน ระยะทางห่างจากแปลงที่ดินนะคะกับเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายนะคะนิดเดียวเท่านั้นเอง ขอบคุณค่ะ ในเมื่อกี้เอ่อ เอ่อเขาเรียกเลยนะคะคนในชุมชนนะคะให้เราขึ้นมาก่อนอ่ะด้านซ้ายมือยังมีเสาไฟฟ้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าด้านซ้ายมือยังมีเสาไฟฟ้าด้านขวามือคือสระน้ำประปาหมู่บ้านนะคะเสาไฟฟ้ายังมีอยู่ขยายแนวเขตมาถึงตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับนี่
ก็คือ ตรงเสานี้ใช่ไหมพี่นัทขาที่เราจะขยายไปอีกได้
ได้ค่ะตรงนี้นะครับแล้วก็ขยายไปเลย
นี่นะคะคุณผู้ชมซ้ายมือ ใช่แล้วตรงนี้คือเสาไฟฟ้าที่เราสามารถต่อขยายไปแปลงดินอาจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชม เราจะตรงไปอีกนิดนึงค่ะ
นี่
ตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ตอนนี้นะครับเราวิ่งอยู่บนสันอ่างเก็บน้ำนะครับเห็นไหมครับน้องแหม่มเหมือนสันเขื่อนเลยเหมือนที่เราไปเที่ยวเขื่อนนะอะไรประมาณนี้นะครับน้องแหม่มครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ เหมือนเราไปเที่ยวเนาะ ใช่ใช่อู้พี่นัทดูหญ้าเออไม่ใช่หญ้าแบบชอบติดคำว่าหญ้า
ข้าว
<laughs> ข้าวค่ะข้าวข้าวเขียวมากเลย
ข้าวงามเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่อุ้ยข้าวงามมากๆเลยพี่นัท
นี่ด้านหน้าเราก็คือ อ่าอ่างเก็บน้ำนะครับแก้มลิงนะครั่บบ้านหนองเขวานะครับนี่
ใช <laughs> พี่นัท หนองขวาวเราเปลี่ยนชื่อตลอดเลยอะค่ะขออภัยนะคะเขาเรียกว่าหนองขวาวคนในพื้นที่เขาเรียกว่าหนองขวาวนะคะตอนนี้เราอยู่ด้านบนของอ่างเก็บน้ำนะคะคุณผู้ชม
หนองขวาวใช่ไหม
ด้านบนของอ่างเก็บน้ำนะคะ สำหรับแปลงที่ดินนะคะเขาจะอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำนะคะคุณผู้ชมก็คือติดกับขอบอ่างเลยแต่ว่าเขาจะมีถนนเขาจะมีถนนทางขึ้นมาบนอ่างแบบนี้นะคะเป็นถนนทางขึ้นอ่างเก็บน้ำแล้วก็จะมีถนนทางลงอ่างเก็บน้ำด้วยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราใกล้จะถึงแปลงที่ดินแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นก็คือเสาไฟฟ้า
ถูกต้องค่ะ
ต้นท้ายสุดที่เราสามารถต่อขยายมาได้นะคะอยู่ใกล้ๆเองนะคะใกล้มากๆในราคานี้มีเสาไฟฟ้าใกล้ขนาดนี้ถือว่าสุดคุ้มเลยนะพี่นัท
สุดคุ้มเลยใช่ครับน้องแหม่ม
สุดคุ้มมากๆนะคะคุณผู้ชม โอ้โหพี่นัทดูสิคะ
โอ้สวยมากๆเลย
อุ้ยทุ่งหญ้า เออทุ่งข้าวนะคะนาข้าวแบบเขียวขจีเดี๋ยวมันจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นาข้าวนี่สวยมากๆเลยนะคะ
นี่นะครับผมเลาะริมอ่างมาแล้วแล้วแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็ถึงนะครับ แปลงที่ดินเราแล้วนะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับผมว้า
ว้าวด้านซ้ายมือนะคะคุณผู้ชมค่ะ
วนี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราลงไปชมแปลงที่ดินด้วยกันเลยนะคะ
ได้เลยค่ะพี่นัท